สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคยแอดมินเจครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวขายรหัส ROV นะครับ เป็น ID ที่ 1348 โดย ID นี้เนี่ยผมตั้งราคาไว้ถูกมากๆเลยนะครับ แค่เพียง 6,500 บาทเท่านั้น 6,500 บาทจะได้ข้อมูลหัวจรดเท้าของ ID นี้ไปเลย ซึ่ง ID นี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆสำหรับใครที่จะได้ไป เพราะรูนครบทั้งเกม ROV 300 ชิ้น ฮีโร่ครบทุกตัว และที่สำคัญมีสกินอนิเมะของ YO และ Butterfly Medical Skin พร้อมกับ Last มวยไทยด้วย ดังนั้นใครสนใจดูคลิปนี้ให้จบเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ เริ่มกันที่ข้อมูลเบื้องต้นก่อนเลยนะกัน รหัสนี้ฮีโร่ 112 ตัวครบหมดเลย สกิน 280 สกินในหน้าสถิติตรงนี้นะครับ rank อดีตที่เคยไปสูงสุดเลยเนี่ยคือระดับ Supreme Conqueror เลยนะครับ อันนั้นคือ rank ที่เคยไปถึงเลยนะครับ ซึ่งนี่คือข้อมูลเบื้องต้นในด้านหน้าสถิตินะครับ ทีนี้เราไปดูกันในสถิติเชิงลึกกันฮีโร่หลักๆใน ID นี้ก็จะมีใน2 YO เซเนียลซูกาเทวนัสไฮยาเตะ มินา นาคอส ลอเรียล ริกเตอร์ เทน มาลอช โอเมน ลิโป้ เอนโซ ครินัก เกรก และก็ตัวละครอื่นๆอีกมากมาย ประมาณนี้นี่คือความชำนาญแต่ละตัว สกอร์แข่งขันมีการเล่นในส่วน Legendary Mega Kill Quad Kill ตามนี้เลย ส่วน Cardinal Chase ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ แล้วก็ภาพรวมสถิติและ win rate แต่ละโหมด จัดอันดับ Grand Battle 10v10 Abyssal Clash Hook Wall Skirmish ตามนี้เลยนะครับ นี่คือหน้าสถิติแต่ละโหมดนะครับ ฉายาสมรภูมิมีติดระดับจังหวัด 4 ตัวละครดังต่อไปนี้เลย และติดระดับภาคในส่วนตัวละครอย่างลิปโป้นั่นเองครับแชมเปี้ยนชิพไม่มีนะครับ อันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นทีนี้เราไปดูกันต่อในส่วนของฮีโร่และสกินฮีโร่ <coughs> ขออนุญาตพูดสั้นๆ คือครบทุกตัว เหรียญในเกมยังเหลือ 90,000 กว่านะครับ ถ้าอนาคตมีตัวละครใหม่มา ID นี้ซื้อได้เลยโดยไม่ต้องไปเติมคูปองแม้แต่บาทเดียว เพราะเหรียญในเกมเพียงพอที่จะซื้อได้ถึง 3 ถึง 4 ตัวในอนาคตเลย เรียกได้ว่าคุ้มแน่นอนเพราะ ID นี้ฮีโร่จะครบไปยาวๆนะฮะ 6,500 ได้ฮีโร่ครบอะคิดดูนะครับคุณผู้ชม ถัดมาคือสกินมีจำนวนถึง280 สกิน เรามาไล่กันตั้งแต่ตัวแรกนั่นก็คือ L'Oreal Winter Party ไปจนถึงตัวล่างสุดที่ขึ้นสถานะว่ามีแล้วด้านใต้เลยนะครับ อ่ะ เริ่มที่ตัวแรกนี่ก็จะมีตามนี้เลย พวก Valor Pass ต่างๆ รวมถึง Medical Skin ของ Butterfly ร่าง The Phoenix ก็เป็นอีกหนึ่งสกินที่หายากมากๆ ซึ่งอัดแน่นให้ใน ID ROV ตัวนี้ คุณผู้ชมเอาไปเลยนะครับ คุ้มแน่นอนสำหรับสกินระดับ Medical ของบัต แล้วก็ยังมีในส่วนสกิน Snow Festival สกิน Limited สกิน Valor Pass ต่างๆ อีกมากมาย Miracle t u l e n อันนี้มาไม่นานนี้เองนะครับสำหรับสกิน Downing Fire ก็ทำการเติมซื้อมาได้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับสกินตำนานทูเรนล่างนี้นะครับเลื่อนลงมาก็จะเจอสกิน limited ต่างๆ ของรูอี้ไอริดาซี่แบทแมนสกิน Supreme ของ Butterfly Valor Pass Winter Party ของยอน The Fatal Duo Limited ของ Hayate Limited ของยีน่ารวมถึงสกินอุลตร้าแมนของ Florentino ID นี้ก็ทำการเติมซื้อไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ และก็ยังไม่จบครับ มีสกิน Valor Pass สกิน Limited Florentino Limited Roxy นะครับ สกินไซตามะคอสเพลย์ของ Lash สกินลิโป้มาลอดโอเมนสกินเพนสกินแลสนะฮะทั้งล่างหมัดไซเบอร์แล้วก็หมัดน้ำแข็งเลย เลื่อนลงมาก็จะเจอสกินพวก Demon Slayer ของอลิสสกินจากซีซั่นต่างๆ Limited ครบรอบ 5 ปีมิน่าสกิน Limited ของวิฟ Limited มาจ้านะครับสกิน Limited ของไฮยาเตะสเปกตัมเอ็ม เอมิสซารีเหรออ่ะเอาเป็นว่าเป็นสกิน Limited ของไฮยาเตะก็ทำการเติมสุ่มไว้เป็นที่เรียบร้อย มี Limited ซานิเจนเทลแมนด้วยนะครับ แล้วก็มี Limited ไฮยาเตะเดมอน Limited เกรกมาเนกินะครับ Limited ต่างๆ Supreme ของนาคอสของ Violet Miracle Skin ของลาวิล Heavenly Striker ทำการเติมซื้อไว้เป็นที่เรียบร้อยด้วยแล้วนะครับ นี่เลย เอาไปเลยสำหรับสกินตำนานตัวนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาก็ยังมี Limited Vila Limited Chrissy Skin Dimension Breaker ที่ต้องคลิกให้ดูนิดนึง Violet Anime นะครับ YO Anime ถ้าพูดง่ายๆก็สกินนี้เนี่ย ถ้าคุณผู้ชมไปเติมเองเนี่ยเผลอๆ4-5,000 บาทยังไม่พอเลยครับ เพราะมันบางทีมาในกิจกรรมที่ไม่มีการันตีชัดเจนบางทีเนี่ยหมดกันเยอะ ดังนั้นการซื้อดีนี้ไปนะคะ6,500 บาทและได้ของขนาดนี้เนี่ย คุ้มแน่นอนสกินเกือบ 300 ตัว คุณคิดดูฮีโร่ก็ครบนะ และนี่คือสกินทั้งหมดนะครับ มี Limited ของวูคอง Supreme ของคริซี่อ่ะ เริ่มเข้าโซน Legend Heroic Epic แล้วเนี่ยก็มีตามนี้ครับ Evo วูคองเวล2 Ultimate Skin วูคองเทวนัส Valor Pass เอลสุนะครับสกิน Limited Legend ของมูลา Legend สกัด Legend ลินดิสเทน Legend เรียวมะ Legend เอมิลี่เกรกโจ๊กเกอร์ Legend เรียวมะ Legend ทารา Legend เฟนิก Ultimate Skin YO Legend ทารา2สกิน Legend วอลคาร์ด Ultimate Skin ของคาเฟนี่ของยอนนะครับเนี่ยมีหมดเลย Legend ของแบทแมนนะครับ Legend ของเซเนียลสกิน EVO เวล3ของนาคอสนะครับ Legend ของเตี๋ยวเซียนสกินเวฟของเซเนสเทรียก็ทำการเติมซื้อไว้แล้วด้วยนะสกินเกิร์ลกรุ๊ปอันนี้ Legend โทน Legend มาลอดซิล Legend อเลสเตอร์ลิเลียนามาลอดหุ่นยนต์ Ultimate Skin Legend ของซูเปอร์แมนของมิน่า Legend ของซูกาอาดูอินเดอะแฟลตโอเมนอลิส Ultimate Skin ของรอเรียลครับ Legend ของซาตาซันไลท์ก็อดนะครับฟอเรนติโนอินเตอร์สเตลล่าคอนซิลล่างอวกาศ ลาสมวยไทยนะครับวอลเลอร์พาสกินต่างๆนะครับแล้วก็ยูเลนอวกาศเป็นตัวปิดท้ายที่ขึ้นสถานะว่ามีแล้ว นี่คือสกินทั้งหมด 280 สกินใน ID RoV ตัวนี้ครับลาสมวยทงลาสมวยไทยมีหมด เอาทั้งหมดนี้ไปเลยนะครับ ทั้งฮีโร่และสกินที่ได้ดูในคลิปนี้ 6,500 บาทเอาทุกอย่างไปเลย ถัดมามาดูกันต่อเลยนะครับ ในส่วนของ rune ใน ID RoV ตัวนี้ไปที่กระเป๋า rune ฮะ อ่ะ จะสังเกตได้ว่าทุกอัน 10 หมดเลย ไม่มีอันไหนต่ำกว่า 10 นั่นแปลว่า ID นี้นะครับ rune ทั้งเกม ROV ครบหมด และถ้าอนาคตมี rune แบบใหม่มาเพิ่มเนี่ยชิ้นส่วน rune กับเหรียญในเกมก็ยังเหลือนะ เพราะฉะนั้น ID นี้นอกจากความคุ้มค่าในด้านฮีโร่ครบแล้ว skin ก็เยอะและ rune ก็ครบอีกด้วยนะครับคุ้มค่าสุดๆอ่ะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของปรับแต่งก็มีอีโมจิทั้งหมดตามนี้ใครดูไม่ทันให้ปรับภาพเป็น HD และกด Stop นะครับผมจะไปค่อนข้างเร็วนิดนึง นี่คืออีโมจิทั้งหมดเอฟเฟกต์ warp ตามนี้เอฟเฟกต์สังหารตามนี้ครับและเอฟเฟกต์วิ่งครับตามนี้ครับคุณผู้ชม ทั้งหมดประมาณนี้ปิดท้ายด้วยคลังของนะครับก็จะมีบรรดาบัตรอัญเชิญพวกเช่า skin ต่างๆ พร้อมกับคัมภีร์ทั่วไป 300 กว่าอัน แล้วก็จะเป็นไอเทมจิปาถะแล้วก็มีคัมภีร์ขั้นสูง 45 อัน แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกตราอัญเชิญกับอีโมจิถาวรเนี่ยนะครับสามารถกดรับได้เลยอย่างอีโมจิทันชิโร่ถาวรเนี่ยผมเพิ่งรับก็มารับได้เลยเนี่ยในจุดนี้มีของถาวรเยอะเลย ให้คุณผู้ชมที่ซื้อไปมารับเองแล้วกันในจุดนี้ แล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อมี 12 ใบ ใช้จริงในการเปลี่ยน 10 ใบ นั่นแปลว่าซื้อ ID นี้ปุ๊บเปลี่ยนชื่อได้ทันที และ ID นี้ก็ยังมีในส่วนของคริสตัลแดงอีก 1 เม็ดให้คุณผู้ชมนั้นสามารถนำไปแลก skin ระดับ Supreme ได้ทันที 1 ตัว เพราะฉะนั้น ID นี้จะคุ้มค่ามากๆในด้านของคลังของนะครับ ถ้าแลก Supreme เนี่ยก็เลือกได้เลยว่าจะแลกตัวไหน ถ้าตัวที่คุณอยากแลกมันเป็นตัวที่ขาดพอดีก็จัดเลยครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันคลังของ rank ปัจจุบันอยู่ที่ระดับอะไรยังไม่ได้ทำการ re-season ไปดูกันครับ rank จะอยู่ที่ระดับ Diamond 1หรือเปล่า อยู่ที่ระดับแพลตินัม1คุณผู้ชมที่ซื้อ ID นี้ต่อก็สามารถไปเก็บดันเพิ่มได้เลยอ่ะขึ้นภาพอีกสักรอบหนึ่ง 6,500 บาทจะได้ทุกอย่างที่ได้ดูในคลิปนี้ไปเลยนะครับ 6,500 ฮีโร่ครบ rune ครบ skin เกือบ 300 ตัวมีอนิเมะไวโอมี Mythical Skin Butterfly และมีราเคิลทั้งทูเรนและลาวิลและลาสมวยไทย บอกเลยว่าคุ้มแน่นอน ใครสนใจสั่งซื้อได้เลยที่แฟนเพจเจเติมเกมนะครับ ลิงก์แฟนเพจผมจะแนบไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้ คลิกเบาๆ มาสั่งซื้อกับเราได้เลย ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร ID ดีๆ จากช่องของเราแบบนี้นะครับ ก็คลิปนี้ขอจบการรีวิวไปแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ